หลังจากที่ได้มีการเปิดเผยรายงานล่าสุดว่าธนาคารแห่งประเทศไทยติด สิบ อันดับแรกที่ตุนทองคำเป็นเงินทุนสำรองมากที่สุดในช่วง ห้า ปีย้อนหลัง ซึ่งส่งผลให้ค่าเงินบาทมีเสถียรภาพมากขึ้น โดยสภาทองคำโลกได้รายงานว่าภาพรวมความต้องการทองคำระดับโลกได้เพิ่มสูงขึ้น และเมื่อพิจารณาความต้องการทองคำของธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา พบว่าธนาคารกลางของประเทศจีนมีความต้องการสูงสุด รองลงมาคือธนาคารกลางของประเทศตุรกี ถัดมาคือธนาคารกลางของสาธารณรัฐโปแลนด์ ตามมาด้วยธนาคารกลางของประเทศรัสเซีย ถัดมาคือธนาคารกลางของอินเดีย และตามมาด้วยธนาคารกลางของสิงคโปร์ โดยธนาคารกลางของประเทศไทยนั้นติดอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ของโลก มีความต้องการทองคำถึง เก้าสิบ ตัน ซึ่งอย่างไรก็ตาม ล่าสุดได้มีรายงานอ้างการเปิดเผยของสภาทองคำโลก ว่าอุตสาหกรรมเหมืองทองกำลังประสบปัญหาในการรักษาระดับการเติบโตในด้านการผลิต เนื่องจากการค้นหาแหล่งแร่ทองคำเริ่มยากลำบากมากขึ้นเรื่อยๆ โดยมีข้อมูลจากสภาทองคำโลก พบว่ากำลังผลิตเหมืองทองคำเพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมา เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้า โดยในปี สองพันยี่สิบสอง อัตราการเติบโตอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ หากเปรียบเทียบเป็นรายปี เช่นเดียวกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มีอัตราการเติบโตอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยหัวหน้านักยุทธศาสตร์การตลาดของสภาทองคำโลก ได้กล่าวกับ ซี เอ็น บี ซี ว่าสิ่งที่เห็นก็คือกำลังการผลิตเหมืองทองคำสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ เพิ่มขึ้นถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบเป็นรายปี แต่หากมองในภาพกว้างๆ คิดว่ากำลังผลิตเหมืองทองคำอยู่บนจุดสูงสุดในปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด และก็ไม่พบเห็นการเติบโตนับตั้งแต่บัดนั้น นอกจากนี้ยังบอกว่าเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะค้นพบแหล่งทองคำใหม่ๆทั่วโลก เนื่องจากในหลายๆพื้นที่มีแนวโน้มว่าจะพบแร่ทองคำต่างก็ถูกสำรวจไปหมดแล้ว และมีสิ่งที่น่ากังวลใจอย่างยิ่ง ก็คือในช่วงเวลา สิบ ปี หลังจากการผลิตทองคำพุ่งขึ้นอย่างมากตั้งแต่ปี สองพันแปด อุตสาหกรรมเหมืองทองคำก็ต้องประสบกับความยากลำบากในการรักษาอัตราการขยายตัวในด้านการผลิตทองคำ เนื่องจากแหล่งแร่ทองคำใหม่ๆทั่วโลกนั้นหายากมากขึ้น รวมถึงหลายพื้นที่ก็มีแนวโน้มว่าจะพบแหล่งแร่ทองคำก็ถูกสำรวจไปหมดสิ้นแล้ว โดยบ่งบอกว่าปัจจุบันนี้เหมืองทองคำขนาดใหญ่ต้องมีการใช้เงินลงทุนที่สูงมาก และต้องมีการสำรวจ รวมถึงการพัฒนา โดยจะต้องมีขั้นตอนที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง นอกจากนี้จะต้องใช้เวลาโดยเฉลี่ยประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปี ก่อนที่เหมืองทองคำจะมีความพร้อมในการผลิตออกมา โดยเขากล่าวว่าต่อให้เหมืองทองคำเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนการสำรวจ แต่ว่าหากคำนึงถึงโอกาสในการค้นพบแหล่งแร่ทองคำที่จะนำไปสู่ขั้นตอนการพัฒนาอยู่ในระดับที่ต่ำมาก โดยมีรายงานเปิดเผยระบุว่าทองคำทั่วโลกที่ถูกพบมีแร่ทองคำในปริมาณมากพอที่จะได้รับการรับรองให้ทำเหมืองทองคำมีเพียงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และมากไปกว่านั้น บริษัทเหมืองทองคำทั้งหมดอาจจะต้องใช้เวลานานหลายปีกว่าจะได้รับใบอนุญาตต่างๆที่จำเป็นจากรัฐบาลของประเทศถึงจะเริ่มปฏิบัติการได้ นอกจากนี้ยังไม่นับรวมถึงกรณีที่มีโครงการเหมืองแร่จำนวนมากตั้งอยู่ในพื้นที่บริเวณห่างไกล และจำเป็นจะต้องมีการก่อสร้าง รวมถึงมีระบบโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง ไฟฟ้า และระบบน้ำประปาให้ดีซะก่อน โดยนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ได้มีการขุดพบทองคำไปแล้วประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เมตริกตัน หากอ้างอิงรายการของสภาทองคำโลก ก็ยังมีแหล่งทองคำสำรองที่ยังคงไม่ได้มีการขุดอีกประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ตัน ซึ่งทางด้านสำนักงานสำรวจธรณีวิทยาแห่งสหรัฐอเมริกา หรือ ยู เอส จี เอส ได้รายงานเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยมีการประมาณการว่าทองคำทั่วโลกอาจจะเหลืออยู่เพียงประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ตัน ซึ่งหากมีการเปรียบเทียบจากปริมาณการขุดพบทองคำเฉลี่ยปีละประมาณ สามพัน ตัน จะเท่ากับว่าเหลือทองคำให้ขุดได้อีกเพียงระยะเวลา สิบเก้า ปีเท่านั้น หากไม่มีการสำรวจพบสายแร่ทองคำใหม่เพิ่มมากขึ้น โดยอย่างไรก็ตาม ข้อมูลที่ได้รับจาก ยู เอส จี เอส เป็นเพียงการประมาณการเบื้องต้น โดยมีการอ้างอิงจากอัตราการขุดทองคำในปัจจุบัน และปริมาณทองคำสำรองที่ได้รับการพิสูจน์แล้วเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงอาจจะยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมาย ที่อาจจะส่งผลต่อระยะเวลาในการหมดลงของทองคำ ไม่ว่าจะเป็นการค้นพบแหล่งแร่ทองคำใหม่ๆ หรือการพัฒนาเทคโนโลยีรีไซเคิลทองคำจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงของใช้ต่างๆ และการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภค โดยมีรายงานเปิดเผยว่ามีการซื้อทองคำของธนาคารกลางทั่วโลกที่อยู่ในระดับสูงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้จำนวนความต้องการอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ตัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้มียอดรวมตลอดทั้งปี ความต้องการทองคำของธนาคารโลก สูงสุดเป็นอันดับที่สอง จากที่มีการบันทึกมาทั้งหมด และลดลงเพียง สี่สิบห้า ตัน เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้า โดยประเทศไทยเป็นตลาดที่มีการเติบโตของความต้องการทองคำผู้บริโภค หรือ Consumer Gold Demand สูงที่สุดในภูมิภาคอาเซียน โดยเพิ่มขึ้นถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้า จากจำนวน สามสิบแปดจุดสี่ ตัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มมาเป็น สี่สิบสองจุดหนึ่ง ตัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการเติบโตเช่นนี้ เป็นผลมาจากความต้องการทองคำแท่ง และเหรียญทองคำที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งมีมากกว่าการปรับตัวลดลงของความต้องการทองคำแบบเครื่องประดับ โดยเมื่อพิจารณาความต้องการทองคำของธนาคารกลางต่างๆทั่วโลก จะพบว่าในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา จีนมีความต้องการสูงที่สุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสาม ตัน รองลงมาคือตุรกีอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ตัน ถัดมาคือสาธารณรัฐโปแลนด์ สองร้อยสามสิบ ตัน รัสเซีย สองร้อยยี่สิบ ตัน อินเดีย สองร้อยสาม ตัน สิงคโปร์ หนึ่งร้อยสาม ตัน ส่วนประเทศไทยอยู่ที่ เก้าสิบ ตัน ซึ่งอย่างไรก็ตามได้มีการเปิดเผยล่าสุดจากสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าปัจจุบันนี้ธนาคารกลางทั่วโลกได้กลับมาตุนทองคำเพิ่มขึ้นอีกครั้งในเดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งสะท้อนถึงความเชื่อมั่นของนานาประเทศที่มีต่อราคาทองคำในฐานะที่เป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยหลังจากมีแรงผ่อนซื้อในช่วงเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่หลายๆประเทศรวมถึงประเทศไทยมีการทยอยขายทองคำหลังจากแรงซื้อทองคำชะลอตัวในเดือนมีนาคม แต่ว่าล่าสุดธนาคารกลางทั่วโลกได้กลับมาซื้อทองคำสำรองระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นอย่างคึกคัก โดยมีการซื้อสุทธิอยู่ที่ สามสิบสาม ตัน ตามข้อมูลของสภาทองคำโลกและมีบางประเทศที่มีปริมาณทองคำสำรองลดลงอย่างมีนัยสำคัญ นั่นก็คืออุซเบกิสถาน ประเทศไทย และประเทศจอร์แดน